ข่าวดีล่าสุดชาวนามีเฮเคาะแล้วโอนเยียวยาสูงสุด 15,000 บาท สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระดีกับพี่เกดไม่พลาดการนำข่าวสารการแจกจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือประชาชนจากทางรัฐมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังนี้เป็นข่าวดีนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะล่าสุดเคาะแล้วนะคะจะได้รับความช่วยเหลือกันเท่าไหร่นะคะรายละเอียดอยู่ในคลิปนี้นะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านไหนต้องการอ่านข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะก่อนไปฟังก็ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องด้วยการกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันค่ะเอาละค่ะไม่รอช้านะคะหลังจากที่มีการนำเข้าครม.กันเรียบร้อยแล้วนะคะล่าสุดนะคะก็มีสรุปออกมาให้ทุกคนได้ฟังนะคะสำหรับการเยียวยาช่วยเหลือเกษตรกรโดยคณะรัฐมนตรีนะคะก็ได้ไฟเขียวนะคะจ่ายเงินเยียวยาโครงการประกันรายได้เกษตรกรนะคะแล้วก็มีมาตรการคู่ขนานรักษาเสถียรภาพราคาพืช3ชนิดด้วยกันนะคะเมื่อวานนี้ได้แก่ข้าวนะคะมันสำปะหลังแล้วก็ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะโดยในเว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจออนไลน์นะคะเขาก็ได้รวบรวมเงื่อนไขข้อมูลไว้ให้ดังนี้นะคะโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี
ก็ไม่ คลิป
64/65 รอบที่1นะคะวงเงิน 13,604 ล้านบาทนะคะก็จะครอบคลุมเกษตรกรทั้งสิ้น 4.68 ล้านคนโดยประกันรายได้ให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 64/65 รอบที่1นะคะกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ปลูกข้าวอยู่นะคะระหว่างวันที่1เมษายนถึง1ตุลาปี64นะคะโดยยกเว้นในส่วนของภาคใต้ที่จะเป็นวัน 16 มิถุนายนถึง 28 กุมภาพันธ์ปี 65 นะคะในส่วนของการชดเชยนั้นนะคะหลักเกณฑ์ก็จะเหมือนกับปีที่ผ่านมาโดยชดเชยจำนวนตันใน 5 ชนิดข้าวณราคาความชื้นไม่เกิน15%ไม่เกินครัวเรือนละ 40 ไร่นะคะยกเว้นข้าวเจ้าที่เป็นครัวเรือนละ 50 ไร่ชดเชยรายได้สูงสุดนะคะก็อยู่ที่ข้าวเปลือกหอมมะลินะคะราคา 15,000 บาทต่อตันนะคะ
รายละเอียด
เพิ่มเติมนะพ่อแม่พี่น้องสามารถ คลิกลิงก์นะคะเข้าไปอ่านข่าวกันได้ใต้คลิปนี้เลยนำข้อมูลมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังหากมีความคืบหน้ากำหนดวันจันทร์ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงจะนำมาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องนะคะได้ฟังให้เร็วที่สุดนะคะใครฟังคลิปนี้จบคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้พ่อแม่พี่น้องท่านอื่นได้ฟังด้วยกันขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังและกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันสวัสดีค่ะ